เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2567 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่มีประเด็นทางการเมืองค่อนข้างจะร้อนแรงทีเดียวนะฮะนั่นก็คือประเด็นคดีความในเรื่องของ
ค่ะ
The iCon นะครับผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นคดีแชร์ลูกโซ่ที่ใหญ่ที่สุดแล้วล่ะ
The iCon ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูผลโพลกันบ้างนะคะอาจารย์ค่ะภาพรวมนะคะคะแนนดัชนีการเมืองไทยประจำเดือนตุลาคมเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้คะแนน
ครับ
5 คะแนนนะคะจากเต็ม 10 คะแนนมีหลายฝ่ายค่ะมองว่าการที่คะแนนมันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นแค่ช่วงแรกๆของการเปลี่ยนครม.ใหม่เปลี่ยนนายกรัฐมนตรีใหม่
ครม.ชุดใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะได้รับความนิยมจากประชาชนค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะฮะเพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ทำงานเพราะฉะนั้นความผิดพลาดในการดำเนินนโยบายเนี่ยมันก็ยังไม่มีเรื่องความผิดพลาดเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ยังประเมินอะไรมากไม่ได้ฮะ
ตัวชี้วัดของทางฝ่ายค้านเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวชี้วัดที่ได้คะแนนสูงสุดนะคะแต่ว่ากลับเป็นตัวชี้วัดเดียวที่มีคะแนนลดลงจากทั้งหมด 25 ตัวชี้วัดอาจารย์มองมุมนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ผมมองว่าท่านอาจจะถูกครอบงำด้วยภาพลักษณ์ของคุณพิธาของคุณธนาธรนะฮะเพราะฉะนั้นบทบาทของคุณเท้งก็เลยหายไปตรงจุดนี้พรรคประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีแต่นักการเมืองหนุ่มสาวซึ่งประสบการณ์ทางการเมืองก็ยังน้อยเพราะฉะนั้นการมองประเด็นทางการเมืองบางครั้งก็ยังมองไม่ได้ขาด
การที่นายกอุ๊งอิ๊งได้คะแนนเพิ่มขึ้นจากเดือนที่แล้วด้วยนะคิดว่ามีจุดไหนที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นหรือมีอะไรที่น่าสนใจในตัวนายกคนนี้บ้างคะ
ผมมองว่าจากเหตุการณ์วิกฤตของบ้านเมืองเนี่ยนายกก็ค่อนข้างจะ take action เร็วเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะฮะมาตรการการเยียวยานะครับก็ชนะใจรากหญ้านะครับ
ด้านทางคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิบ้างล่ะคะ
ผมเชื่อว่าคุณเท้งเนี่ยเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับที่มีอุดมการณ์นะฮะที่เราสามารถฝากความหวังไว้กับเขาได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้ระยะเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะครับ
ในเรื่องของผลงานฝ่ายรัฐบาลที่ประชาชนชื่นชอบประจำเดือนตุลาคมนะคะ 2567 ค่ะ คือเรื่องของมาตรการช่วยน้ำท่วมนะคะเราลงมาคือเรื่องของการฟื้นฟูเศรษฐกิจ แล้วก็การช่วยเหลือเยียวยารถบัสนักเรียนไฟไหม้ ส่วนผลงานฝ่ายค้านคือเรื่องการติดตามตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลอาจารย์มองว่าแต่ละรัฐบาลออกมาจะชอบมีของขวัญปีใหม่มาตลอด
ครับ
คิดว่ามีผลต่อความนิยมของรัฐบาลไหมคะ
ในเรื่องของความนิยมทางจิตใจเนี่ยผมคิดว่ามันมีผลแน่นอนคงจะต้องดูกันในระยะยาวนะครับเพราะนโยบายออกมาบางครั้งก็ทำไม่ได้ก็มี
การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายน
ครับ
อาจารย์คิดว่ามันส่งผลต่อทิศทางการเมืองไทยยังไงบ้างไหมคะ
มันส่งผลแน่นอนถ้าสมมติว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้มาตรการทางการค้าของเราอาจจะมีปัญหาเพราะว่าเขาอาจจะสร้างกำแพงภาษี
ค่ะ ค่ะ
นะฮะค่อนข้างสูงทีเดียวถ้าสมมุติว่าเป็น
กามาลาแฮร์ริสค่ะ
คาเมล่าแฮร์ริส ประเทศไทยก็น่าจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการเปิดการค้าเสรีประเทศไทยประเทศจีนกลุ่มประเทศอาเซียน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสถานการณ์การเมืองโลกก็อาจจะยังไม่นิ่งเนื่องจากว่าสงครามยูเครนกับรัสเซียคงต้อง สู้กันต่อไปครับ